ในค่ำคืนนี้เขาคนนั้นของคุณเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ เป็นข้อความนะ เดี๋ยวแม่จะดูให้นะคะสำหรับกฎกติกานะคะ คุณกับเขาต้องรู้จักกัน ต้องเคยเห็นหน้ากัน หรือแม้กระทั่งแบบต้องเคยคุยกันนะเธอ ไม่อย่างนั้นนะ อันเนี้ยมันจะไม่ตรงเลยนะคะ จะเป็น 0% ค่ะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีโอกาสตรง 80% นะ มีใครบ้างเอ่ยนะคะ นับตามราศีตามแบบสากลนะคะ แล้วควรที่จะต้องตรงแบบทั้งวันนะคะ แล้วก็ตรงทั้งราศีเลยนะเธอ มันถึงจะแบบแม่นยำนะคะ อ่ะ เลือกมาได้ละ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข1นะคะ มิถุนตุลกุม 44 24 เมษสิงห์ธนูนะคะ คนเกิด 33 23 30 31 นะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ มีนกรกฎพิจิก วันลงท้ายด้วยเลข1ค่ะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข1 มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ 2 12 22 ค่ะ นะคะ อ่ะ ถ้าใช่ไปต่อได้เลยจ้ะ ดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ ตอบภายใน1วันนะคะของแม่น่ะ ส่วนแบบด่วนนะคะ แม่ตอบภายใน1ชั่วโมง แต่ว่าราคาจะแรงมากๆนะจ๊ะ เรียนดูดวงก็เนี่ยค่ะ กดที่หน้าแม่นะคะ มีแบบสดกับแบบแห้งนะคะ แบบสดราคาแรงนะคะ ได้ของแถม ส่วนแบบแห้งเรียนได้ทันทีนะคะ 2ใบเถานะจ๊ะ กดตรงนี้จ้ะ มาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ สถานะอย่างไร เดี๋ยวแม่จะมาขอให้นะคะว่าเหมาะกับสถานะไหนสุด Nine of Wands Two of Wands นะคะ Seven of Swords นะคะ The World ค่ะ แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ เหมาะกับสถานะที่เป็นคนคุยกันนะคะ สถานะที่ยังไม่เปิดตัวนะคะ สถานะแฟนที่กำลังแบบหงุดหงิดหงุดหงิดกันแล้วไม่ค่อยคุยกันนะคะ นะ แล้วก็คนที่แบบจบความสัมพันธ์กันไปแล้วแต่ยังส่องกันไปส่องกันมา นี่คือสถานะของคุณ เขาอยากจะบอกว่าตัวเขาพยายามมากๆเลยนะ ที่จะไม่มาส่องคุณนะคะ แต่ตัวเขาก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้ก็ให้คนอื่นมาส่องอยู่นั่นแหละ มีความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นนะคะ มีความรู้สึกเครียดสับสนนะคะนะ เดี๋ยวขอคำพูดหน่อยนะ Baby can you see through the tears เธอเห็นน้ำตาของฉันไหม เห็นความรู้สึกของฉันผ่านม่านน้ำตานี้ไหม Don't leave me this way อย่าทิ้งฉันไปแบบนี้ ทั้งๆที่ตัวเขาเองอาจจะหายไปจากคุณก่อนก็ได้นะ แต่คุณหยุดติดต่อเขาแล้ว เขาเลยคิดว่าคุณทิ้งค่ะ Sometimes love is not enough บางครั้งนะ ความรักอย่างเดียวมันก็ไม่เพียงพอหรอกเธอ Leave me high and dry นะคะ เหมือนประมาณว่าปล่อยฉัน ปล่อยฉันให้แบบ เหมือนแบบยังไง เศร้าๆซึมๆนะคะ อยู่กับตัวเองนะจ๊ะ แล้วยังไงต่อ There's no relief I see you in my sleep นะคะ ช่วยอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าทุกครั้งที่ฉันนอนหลับฝันน่ะ ฉันก็ยังเห็นหน้าเธออยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ แล้วยังไงอีก Loving you is hard being here is harder เนี่ยความรักของเราทั้งคู่อะว่ายากแล้วนะ แต่การที่จะทำให้เราได้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันยากกว่าอะ อะไรอีก I can see but once I was blind นะคะ ฉันได้เห็นความจริงอีกครั้งนะคะ ในตอนที่ฉันแบบเคยแบบตาบอดนะคะ หมายความว่าตัวเขาอะเพิ่งจะมาเห็นความดีของคุณนะคะ ที่ผ่านมาเขาตาบอดมาตลอดเลย เหมือนไม่เคยเห็นความดีคุณเลยนะคะ เพิ่งจะมาเห็นตอนนี้แหละ Promise I won't hurt you kid นะคะ ฉันจะไม่ทำร้ายเธอ ฉันสัญญา แต่อาจจะทำร้ายไปแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> อ่ะ แล้วไงต่อนะจ๊ะ ช่วยมองหัวใจความรักที่เรามีอ่ะ แล้วก็ you are my sunshine in the rain when it's pouring นะคะ เธอเป็นเหมือนพระอาทิตย์นะคะ ตอนที่ฝนตกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เธอเป็นเหมือนแบบความหวังของฉันนั่นเองนะ แล้วก็ pendant on my soul is what indelible นะคะ อะไรที่มันคือเธอภาพของเธอเนี่ยมันยังติดอยู่ในใจของฉันนะ ไม่สามารถที่จะลบเลือนออกไปได้ นี่คือคำพูดของเขานะคะ ก่อนนอนคืนนี้ เมนให้แม่ด้วยนะ วิดวิดนะคะ ถ้าชอบคำทำนายนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแม่ไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ กดตรงปุ่มพวกนี้แหละ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่witchwishนะคะ ใครผ่านมาเจอช่องนี้นะคะ ก็มีโอกาสตรงแค่ 20% พอนะคะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้จะตรงประมาณ 80% นะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ เขาคนนี้คลั่งไคล้คลั่งรักคุณหรือเปล่านะคะ อ่ะ หัวข้อ energy บวกๆแบบนี้นะคะ ใครชอบนะ พิมพ์คำว่าwitchwishได้เลยนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ กดที่หน้าแม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ แบบปกติรอคิว 1 วันค่ะ แบบด่วนรอคิว 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ขอดูลัคนาราศีที่มีสิทธิ์เกี่ยวข้อง 80% บ้างนะจ๊ะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ คนเกิด 77 27 นะคะ คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ต่อมาวันลงท้ายด้วยเลข 1 นะคะ ได้เป็นเมษสิงห์ธนูนะคะ สุดท้ายนะคะ เมษสิงห์ธนู 88 28 ค่ะ หากใช่นะ ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะคะอ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเขาคนนี้เนี่ย คลั่งไคล้คุณไหมนะจ๊ะ ใครจะเรียนดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ สามารถที่จะลงเรียนได้นะคะ ช่องทางเดียวกันที่หน้าแม่นะคะ มีทั้งแบบสดและแบบอัดคลิปเอาไว้ให้ อัดคลิปเอาไว้ให้แม่ให้แค่2ใบเทาเท่านั้นนะคะ ราคาจะย่อมเยามากนะ ส่วนแบบส่วนตัวนะคะ ราคาจะแรงหน่อยเพราะว่าเรียนกันแบบวิดีโอคอลกับแม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องจองก่อนนะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาคลั่งไคล้ในตัวคุณไหมนะ Ace of Wands นะคะ แล้วก็ The Hierophant นะคะ ได้ The Chariot นะคะQueen of Wands นะคะ ใบสุดท้ายได้อะไร ได้ Prince of Cups นะคะ ถามว่าคลั่งไคล้ไหมนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเขาคนนี้นะคะ เกิดอยู่ในเดือนพฤษภาคม เดือนกรกฎาคม เดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็มีวันลงท้ายด้วยเลข 5 เลข 7 นะคะ แล้วก็เลข 3 นะคะ มีโอกาสสูงที่เขาคนนี้จะคลั่งไคล้ในตัวคุณค่ะ คุณถือว่าเป็นคนที่ตรงสเปคโดนใจเขาประมาณ 90% เลยนะคะ ติดอยู่แค่อย่างเดียวอะตัวเขาไม่แน่ใจว่าคุณเป็นคนยังไงกันแน่นะคะ เพราะคุณอะเวลาอยู่กับคนอื่นนะคะ คุณก็จะแสดงตัวตนอีกแบบนึงนะคะ ให้คนอื่นประทับใจ แต่เวลาที่อยู่กับเขาอะคุณก็จะมีนิสัยอีกแบบนึง ซึ่งเขาก็ประทับใจเหมือนกันอะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมุติว่าคุณรายล้อมด้วยเพื่อนอย่างเงี้ย คุณก็จะแสดงออกให้เขาประทับใจด้วยกันมันๆฟาดๆเฟียสๆนะคะ ส่วนถ้าเกิดคุณน่ะอยู่กับเขา คุณดันเป็นคนที่น่ารักอ่อนโยนอ่อนหวานเธอ เขาก็เลยไม่แน่ใจว่าเธอเนี่ยเป็นคนยังไงกันแน่นะคะ เป็นคนชอบหว่านเสน่ห์หรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่แบบมีหลายบุคลิกนะคะ ชอบทำให้คนอื่นแบบสนุกสนานตื่นเต้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ หลงใหลค่ะ แต่ตัวคุณเองก็ดูเหมือนประมาณว่าไม่น่าจะหยุดอยู่กับเขาแค่คนเดียวนะคะ เพราะตัวคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์มี energy ล้นหลามนะคะ แล้วก็เข้ากับคนง่ายมาก นี่คือสิ่งที่เขากังวลแล้วก็กลัวอยู่ในใจนะ ขอดูความคลั่งไคล้ซิว่าถ้าเขาคลั่งไคล้ในตัวคุณขนาดเนี้ย เขาจะมีการแสดงออกอะไรมากขึ้นกว่านี้ไหมนะ มีการแสดงออกแบบใดนะคะ ขอดูหน่อย ได้อะไรเอ่ย ได้ Nine of Pentacles นะคะ ต่อมาได้ Seven of Swords นะคะ อันสุดท้ายได้ The Wheel of Fortune นะคะ สิ่งที่เขาจะแสดงออกใช่ไหม ตัวเขาเองนะคะ อาจจะเหมือนมีคำพูดนะคะ ในเชิงแบบชื่นชมคุณนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่โปรไฟล์ดีนู่นนี่นี่นั่นนะคะ แต่ตัวเขาเองก็จะมีมาดของเขานะ จะไม่ได้แสดงออกความรู้สึกแบบจ๋าๆว่าแบบชอบคุณเหมือนกับคนอื่นๆที่แบบแสดงออกเลยว่าจีบคุณชอบคุณนะคะ เขาจะมีแบบชั้นเชิงนิดนึงว่าแบบเขาชอบคุณนะ แต่เขาจะไม่ได้แสดงออกเยอะนะคะ เขาก็จะแสดงออกกับคนอื่นไปด้วย ให้คุณรู้สึกงงนะคะ แล้วตัวเขาเองอ่ะก็อาจจะมีคำพูดบางอย่างนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย หึงหวงฉันหรือเปล่าเอ่ย อะไรประมาณนี้นะคะ ตัวเขานะคะแอบส่องชีวิตคุณอยู่เสมอ คุณอาจจะรู้สึกแปลกใจนิดหน่อยนะคะ ว่าเขารู้ข้อมูลบางอย่างของคุณทั้งๆที่คุณไม่เคยบอกเขา ลองไปสังเกตดูนะคะอ่ะใครชอบคำทำนายแม่นะคะ พิมพ์คำว่าวิทวิตจ้ะ